สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พวกเรากลุ่มโครงการแบบจำลองไฟบ้านนะครับ วันนี้เราจะมาแนะนำสมาชิกในกลุ่มครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อนายจิรยุพนาธิดามีครับ
นะครับ ผมชื่อนายสุทธิวัฒน์จงแพ่งครับ
สวัสดีครับผมนายนิพันธ์ แสงชมพูครับผม วันนี้นะครับผมจะมาสาธิตวิธีการทำงานของวงวงจรในบ้านจำลองของพวกเรานะครับ จะมีสามวงจรครับ เป็นวงจรเปิดปิดไฟด้วยรีโมทเปิดปิดเปิดปิดไฟกลางคืนครับ แล้วก็เปิดปิดไฟด้วยแสงครับ แล้วผมจะมาสาธิตวิธีการทำงานเปิดปิดไฟด้วยรีโมทนะครับ ด้วยรีโมททีวีทั่วไปครับ ซึ่งผมตั้งค่าไว้รีโมทที่กด ปุ่มที่หนึ่งหลอดไฟหลอดที่หนึ่งจะติดครับ แล้วก็กดปุ่มที่สอง หลอดที่สองจะติด แล้วก็กดปุ่มที่สามครับ หลอดที่สามจะติด แล้วก็ผมตั้งค่าไว้ปิดทั้งหมดโดยปุ่มปิด ครับ แล้วก็เปิดทั้งหมดปุ่มที่สี่ครับ ครับผม
และส่วนนี้จะเป็นวงจรเปิดปิดไฟด้วยเสียงนะครับ เราจะมีไมค์คอนเดนเซอร์เป็นตัวรับเสียงนะครับ โดยการทำงานจะมีดังนี้ครับ คือเมื่อได้รับ เสียงเข้ามาจะติดนะครับ แล้วก็เมื่อได้รับเสียงเข้ามาจะดับครับ ครับ
สำหรับอีกวงจรหนึ่งนะครับ จะเป็นวงจรปิดเปิดไฟด้วยแสงครับ ถ้าเวลาตอนกลางคืนไฟจะติด แต่ถ้าตอนกลางวันไฟจะดับครับ รับแสงด้วย แอล ดี อาร์ นะครับ อย่างนี้นะครับ
ครับสำหรับผมกลุ่มโครงการ แบบจำลองไฟบ้านขอจบการรายงานเพียงเท่านี้ครับผม ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ